เจนี่เทียน ปลงผม โดยพระสังฆราชศรีลังกา เป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาและอนุโมทนาบุญอย่างมากเลยค่ะ เมื่อนักแสดงสาวมากความสามารถ เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้เข้าร่วมพิธีปลงผมในพิธีสำคัญ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชแห่งประเทศศรีลังกา เป็นผู้ประกอบพิธีให้ด้วยตัวเอง ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี และเป็นบุญอันใหญ่ยิ่งสำหรับเธอเลยทีเดียวค่ะ เจนี่เทียนกับเส้นทางธรรมที่ศรีลังกา การเข้าร่วมพิธีปลงผมครั้งนี้ของเจนี่เทียน เป็นที่จับตาของแฟนๆ และสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก เพราะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการหันหน้าเข้าสู่พระธรรม และการปฏิบัติธรรมของเธออย่างจริงจัง การที่พระสังฆราชแห่งศรีลังกามาเป็นผู้ปลงผมให้ด้วยตัวเองนั้น บ่งบอกได้ถึงความสำคัญของพิธีนี้ และความตั้งใจของเจนี่ในการเข้าถึงแก่นแท้ของพุทธศาสนา ความศรัทธาและความสงบในจิตใจ แม้รายละเอียดของพิธีจะยังไม่มีการเปิดเผยมากนัก แต่ภาพที่เผยแพร่ออกมาก็สะท้อนให้เห็นถึงความสงบและศรัทธาในดวงตาของเจนี่เทียน การปลงผมถือเป็นสัญลักษณ์ของการละทิ้งกิเลสและเครื่องยึดเหนี่ยวทางโลก เพื่อมุ่งสู่การค้นหาความสงบภายใน และสัจธรรมในชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนต่างชื่นชมในตัวเธอค่ะ